CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับอีจิโกะนะครับผมนานๆที่กว่าจะได้เล่นลิโป้นะฮะ อีกตัวพี่แกก็รับอ้อยได้แล้วก็ ฉลามได้นะครับ
俺は誓ったんだ。絶対に勝つってな。
ไม่โดน ไปดูให้แล้ว แต่ต้นเกมต้องยอมนะครับเลเวลแรกแรกๆที่ยอมไม่หลามไปไม่ไหววะ เวลสี่ค่อยว่ากัน
決めたのは俺自身。この俺が自分で戦う道を選んだんだ。
เวลสี่นี่คือ สู้แบบไม่มีคีปด้วยนะครับถ้ามีคีปก็ชิบหายไปหมด ประมาณนี้น่าจะ ไม่สู้นะครับ
勝たなきゃ意味がねえんだよ。
รองเท้ากรอบไปเลยจ้ะ โอ้หลามอยู่นี่นะครับ ผมก็รอ อยู่ ไปกลางเฉยไม่ใช่กลาง เรียบร้อยนะครับแบบนี้ รอตันอีกที ดักข้างหน้าไปก่อนเลย
まだ死ぬわけにはいかないんだ。
ว้าวตอนนี้ไฟเราจะเป็น4แต่ว่าอาจจะไม่ทัน ข้างบนปะวะ ขยันเตะจังเลยนี่ อ้อยแผ่นนี้อ่อนลงแล้วนะครับ ดักก็แชมป์ไม่ค่อยแรงนะอันตินี่ แต่ยุคนี้ก็โอ้โหเจอฉลามออฟเลนยากมากนะครับ หลุดยากนี่แหละ
絶対に勝つってな。
ระวังเด้อ มวยโผกลางนะครับตอนแรกเห็นอยู่แถว พุ่ม หลังพุ่มแดงนะครับไปละ
邪魔すんなよ。
ฉลามขึ้นครับ ติ๊กหมดอะไม่รู้ว่าฉลามหายผมก็ติ๊กหมดอะเลนผมหายก็ติ๊กหมด เราเพื่อนมาแท็กครับ หมายมี อยู่ทางโน้น ใส่กันเลย โอ้ยอย่างนี้ใส่กันเลย เกือบตายเหมือนกันครับนาคอส
เลือดของฉันเหลือน้อย
มวยลงมารับเลนให้เพื่อนนะครับ แต่บนโดนว่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ถอย
อ้อยตายอ้อยตาย มวยกับกลาง ไอ้หลามตัวหนึ่งนะครับตอนนี้เราจะสู้กับไอ้หลามตัวหนึ่ง กับอ้อยที่จะมาฟาร์มฟ้านะครับ ก็ระวังตรงนี้ไว้ให้ดี
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ใส่กันเลยดีกว่าว่า ไม่ได้แล้วว่ะ ตีว่าวเด้อ ตีว่าวเด้อ ฟิกออกทุยฟิกออกมาก่อนเลยครับ รับแดดให้เพื่อนรับตัน ผัดกัน ผัดกันเข้าผัดกันออก ตันสวยจัดครับโซโล่ ไม่มีทางตายนี่ครับ เกมนี้รู้สึกว่า มันจะไปทางออมนิอาร์มก็ได้นะครับไปทางนั้น ก็ดีเหมือนกัน เล่นแรงๆไปเลยนะครับสายทารอนก็จะดีในเรื่องของดูดเลือดนิดนึง แต่ผมชอบทารอนนะครับ ซึ่งมันอึดกว่า แค่ความรู้สึกนะครับมันดูดเลือดนิดเดียว เขารู้สึกมันได้ดีกว่า ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดด้วยนะครับ สายตีๆพวกนี้ก็ชอบเลยพวกปลาลงปลาไหลนะครับ เรื่องออร่อเนี่ยออร่อนี่ ออกเป็นออมนิอาร์ม มาแล้วฟึบปั๊บฟึบไม่มีคีบนะแถวนี้ ไม่มีคีบครับแถวนี้ ใส่กันต่อโหน ยังไม่ดากอนแชนเลยครับในวันนี้ ดากอนแชนไปแล้ว เรียบร้อยเลยครับ ว้าย แผ่นนี้รับอ้อยง่ายมากนะครับ ซีซั่นก่อนนี่ยังปวดหัวกันอยู่ ไม่เข้าไม่ไดไม่เข้าบันไดนะครับ มาตรงนี้เดี๋ยวผมย้ายไปด้านบนดีกว่านะครับ
ケツが天性。
ไม่ทัน
俺は誓ったんだ。絶対に勝つってな。
สับอันตีไปละ
โหดเกิน
ว่าจะไปเข้ามวยอ๋อมีเป้าหมายใหม่
天性。
ขอโทษด้วย
เฮ้ยอ้อยตายนะเพื่อนๆโอ้โหไปตายในป้อมอีก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ลองรีบวิ่งมาเคลียร์ลงเคลียร์ล่างเลยนะครับ
そのためにならこの命をかけてやるよ。いいぜ。
นี่ดีกว่า
俺がこの手でぶっ潰す。
จับถึก ตัวเบิร์ดทั้งสองตัวนะครับก็จริงๆก็มันได้เรื่อยๆนะ ฉลามมันก็ได้เรื่อยๆนะครับแต่เกมนี้ยังไงก็ดาบถึก คิดอะไรไม่ออกบอกดาบถึกนะครับ
みんなを守る。そのために戦ってんだ。
ฟ้าเกิด แครี่แต่เหมือนเขาน่าจะเห็นเรานะครับ ไม่เห็นก็มาฟ้าก็อยู่แถวนี้โดนดึงไป โดดนี่ครับไม่มีอะไรวะ
強くなってみせる。そのためにならこの命をかけてやるよ。
โอเคพอครับ นี่ทันเราเอาไปตีโตโลก็ดีเหมือนกันนะ สวยเลยหูหลามหายเลยจังหวะนี้
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เอาติด กากไว้ดีกว่า แยกไฟแยกไฟ เรียบร้อยตอนนี้อันติมาล้างพิริไฟ มีการต่อป้อมนิดนึงนะครับ โอ้ได้เลย มีทานเลี้ยวอ่ะไม่ทันเลี้ยวอ่ะ ต้องรีบไปครับเดี๋ยวแวนตายเผื่อถ้าเขาอยู่ ลาวมาดีกว่าครับ บุรีเยอะยังจัด ขอแล้วกัน คือกลับมาใส่ให้ครับ คือกลับมาตามให้ อ้าว อ้าว ไม่ได้เลย เกมนี้จะเล่นเป็นสายผสมหน่อยแล้วกันนะครับ บังให้เพื่อนก่อน
見せてやる。
ต้องถอยก่อนครับ คือเราไม่มี โอ้โหเราไม่มีรองเท้า กันซีทรงกันซีซีกันเวทเลยนะครับก็จะโดนมวยต่อยค่อนข้างที่จะแรงหน่อยนะครับ หลังจากดาบถึกก็ ผิวกันเวทด่วนเลย หลังจากกันเวทสามารถออกดาบแดงได้ไหมออกได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอาจจะเล่นหน้าๆให้เพื่อนหน่อย เกมนี้ก็อาจจะเป็นโอลินวิวอีกสักชิ้นนะครับ นี่ก็น่าจะสู้ฉลามได้แล้ว ฟาร์มหาตังค์ครับ โอ้โห ลิกามันจาด บนบ้านอง เงินก่อนครับ กูจะตาย กูได้ตายสโลว์ก่อน แรงจัด ไปแล้วจ้าฮึทัชโชออกมาแล้วฮะ จะลามมันจะเอาจริงกันเนี่ย หิวเลือดจัด มีอันติเด้อดาบดิมา3 วินาทีกันติ แต่ไม่ต้องเล่นละเพื่อนเอาให้หมดแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเรารีกลับไปอีกรอบนึงนะครับ ติดเคิร์ฟมันตีนานหน่อย นะครับ ถ้ามาจริงผมต้องไปใส่คนว่ะ มาจริง เฮ้ย ไวโอไวโอครับคือไวโอครับคือ โอ้แล้วถอยมาจริงไปเชื่อกดทันที แบบนี้ เอ้ากลายเป็นสวยเฉย โมสดี้ นี่ครับอันสุดท้ายก็ออนวิวนะครับตั้งใจจะออกตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ประมาณนี้สำหรับลิโป้ ในแพทนี้โอ้โหหาเกมเล่นยากมากนะครับตัวมัน แพ้ตัวเมตาอยู่นะครับฉี่นี่ออกตัดเลือดทีเดียวนะครับ แพ้ โอ้ยถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมเป็นฮีโร่เล่น หาเกมเล่นค่อนข้างยาก ตามนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ bye bye ครับผม